ว่า ลาบแล้วมันสิคั่วสุกขึ้น มันสิเป็นคั่ว ลาบแล้วมันสิคั่วสุกเอา มันสิ
มื้อวานมันใหม่ๆอยู่เด้
แม่น
แต่ว่าเฮานึ่งข้าวนั่นเดี๋ยวลาบขัวพี่น้อง
คั่วเอา
ลาบขัวลาบขัว
คนแล้วก็คั่ว
ลาบงัวแต่ว่าสิขัวเอา
เป็นลาบสุก
เพราะว่าตาหน่อยซื้อมามื้อวานเขาเจ้าขาใหม่ๆอยู่แต่ว่ามื้อวานหุงข้าว
เลยบ่ได้ลาบ
ก็เลยบ่ได้ลาบกิน ผักกะเดาผักกะเดา กินกับลาบงัว เดี๋ยวลวกก่อน ซอยต้นหอม ใส่มันหมด ใส่ฮอดเพียพร้อม เดี๋ยวเฮ็ดสุกมื้อนี้พี่น้อง
เฮ็ดสุกเอา
เฮ็ดสุกเอา เพราะว่า เนื้อมันบ่นั่นแหม แต่ว่าซื้อมามันก็สดอยู่ล่ะ แต่ว่ามันมื้อคืนก็เลยมาแช่ตู้ไว้ ลาบคั่ว ใส่ฮอดเลือด ว้ายสุดยอด นี่ ผงนัว
ผงนัว หลายแซ่บหลายปรุง
เฮาปรุงก่อนลาบคั่วเฮาก็ปรุงก่อนปรุงคือลาบเฮาธรรมดานี่แหละแต่ว่าเฮาเอาไปคั่วมัน พริกข้าวคั่ว น้ำปลา ผัก แดงต้องเลย
ตามแม่
มันก็สดอยู่ได้ล่ะปะนวล
มันก็สดอยู่ แม่ขัวมัน
เพราะว่าเขาเจ้าขาจะมือว่านเนี่ยเพราะว่าเป็นวันพระ
มื้อวาน เอาเข้าตู้ไว้อื้อ
หน่อยซื้อมาตอนแลง แบ่งดิบไว้นำ
อือ
เอาเครื่องในดิบ เดี๋ยวปะนวลสิขัวครับผม
ขัวมัน
ขัว ลาบสุก แดงจึงครึ่งเลย
เอ้า
บ่ทันตาย
บ่ทันได้ตายงัว
เอา ซีบมึง สุดยอด เดี๋ยวขัวครับผม
พอแล้ว
นี่ลวกผักกระเดา ผักกระเดาใหม่ๆเลยผักกระเดา ผักกระเดาออกรอบแรกเนี่ยลวกผักกระเดา กินกับลาบ แพงแน่เด้เนี่ย หาบ่ค่อยมีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผมเดี๋ยวให้ป้านวลครั
ตัวลาบ
วลาบเนาะ โอเคครับผม มา
อืมแซ่บ
ซุปบักหมี่พี่น้อง แล้วก็ลาบ แล้วก็อ่อมปลาดุก
แซ่บครับ
ปิ้งไก่ปิ้งกา ผักสะเดา
แซ่บแซ่บ
มา กินข้าวนำกัน เดี๋ยว ป้านวลขัวลาบอยู่ อันนี้ผู้ใดมักกินดิบก็กินผู้ใดมักกินสุกก็กินครับผม เฮ็ดใส่กรอกคือการตา
กันจ้า
มากินข้าวนำกันพี่น้อง ลาบดิบก็มีลาบสุกก็มี ซุปบักเขียก็มี ลาบงัวขัวขี้โปมก็มี มา นั่งทั้งบุญเจ้า นี่ลาบขัว มา เอาถึงบ่ เอาถึงรถ นี่มากินเขา ลาบดิบเป็นยังไง อยากจวดคือเก่า
อีหยังซะนะ
ฮะ
อีหยัง
ออม
ออมหยัง
ปลาดุก เอา
ผักกระเดาบ่ขม
ปลาหวานบ่ เอามาเข้าไป
นี่
ฝนตกเนี่ยมันหนาว
ตกใจครับ เฮ้ย พี่ ผักเนาะ
กล้ากินลาบปะ
พี่อันเท่ากว่า
ขวาวะ ขวาวะ กินอยู่ กินเร็วๆไปนอน
โอ้มันคงตาเรื่องลูกนอน
ตื่ นจะตี 5พุ่น
บอก อืม
เอาป้าปั้นเขา
ของควายบ่
นี่ ไปนอนหน้ากูก็นอนบ่หลับ ว่าสิบ่หลับ จักว่าเสียงหมาจักว่าเสียงหยัง
คือบ่เฮ็ดซุ่ม
มันเรื่องมันก็อุ่นอยู่
ตากอไผ่อ่ะ ไปซุ่มนอนสิบ่ดีกว่าบ่
ใช่
ไม่ค่อย
ตาตอนเนี่ยแก้เข่าขึ้นงุบๆเลย
เด้อ
มันเท่ากับตีสอง
หน้าท่ามแล้วแล้วหรอปะ เกี่ยวไปจังซั่นเด้อ
หลายคนเนาะ มึงไกลไม่ได้ตายเลย
ฮะ
แนมมึงตะไกลบ่แนมทาง ติดโค้งซะ ลาบก็แซ่บ ลาบกว่าก็แซ่บ
อืม นี่น่าแซ่บจ้ะ ผักกระเดาแซ่บ อ๋อมาล่ำกะล่ำให้ฟัง
หมอลำกะลำ
มาปัว
กินข้าวพอ
ลาบ
ครับ
ลาบลาบ
อืม
แล้ว
เดี๋ยวบิด
เลยล่ะ ก็สิเว้าจังไดบ่
บ่หยังบ่
เว้าหยังบ่ว่าหั่น
โอ้ ตับคือหลายอยู่เห็นวัน
จัก เอาออกได้ล่ะ
บ่เห็นอยู่นี่
อ๋อแค่ ตับ
เอาแค่
อืม ดู
อันนี้อีหยังเนี่ยปะนวล
อยากกินนั่นซื้อมาซื้อกินอันนั้นมันเลิศ
ผักเม็ก
ผักกะเม็ก
อืม
ชัดเสีย นี่ถือว่า
ผู้ให้
อืม อยากนอนแล้วมัน มึงตาเนี่ยแม่นบ่อยนอน มึงตาเนี่ย
ยาเผ็ด
ตาสิรับเลยเนี่ยเห็นป่ะ เดี๋ยวนมมันกินแม่นกับว่า
แถวหมูเขาออกตัวยังมันออกทีเนาะ
กินหลาย
เขาก็เกิดก่อนเนาะ
แต่หมู่จังไดน้อยผู้นั้นก็เกิดก่อน
เขาก็เกิดก่อนเนาะ
เขาก็เกิดก้อนก็เหมือนหลายเดือน
แต่ว่า2 เดือน
อืม เฮ้ยอยากนอนเพื่อนอยากนอน อยากนอนบ่ลูกไม่ต้องนอนไปเที่ยวกัน ที่ตัวลูกเว้ย อยากนอน ฮะ
มันเอาลงอูมันก็ไห้ได้หน่อยมันเห็นผ้าเข่า
อยากนอน ที่ตัวมัน
จับปะละ แม่เนี่ย
มันหอมจังเลย ละ
อยากบ่ อยากบ่ ใหญ่ไวๆเด้อ เด้อ ใหญ่ไวๆถ้าอยาก กูน่ะป้าแจวจูงมา ใหญ่แล้วก็บ่อยาก
มากระป๋องมา หนู มาหนูมา มาทำออกมา ไปนอนแล้ว
อืม
หน้าแตกเบิด
อืมมานอนมานอน
ทาครีมให้กับบ่อยู่
แก้มยุยยังแตกคักจ้ะ แก้มยุยมัน
ทาครีมให้ก็แตก เบิ่งติล่ะ ลูกข่อยอยากนอน ไปก่อนพี่น้องกินข้าวเช้านำกันแซ่บๆครับผม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ฮะ แซ่บครับ สวัสดีครับ